ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมาจนถึงขณะนี้ นายเทสึยะ ยามากามิ วัย 42 ปี ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำโอซาก้า ซึ่งทีมอัยการญี่ปุ่นพิจารณาแล้วว่ายามากามินั้นมีความพร้อมสมบูรณ์ สามารถเข้าสู่การพิจารณาไต่สวนในชั้นศาลได้ ล่าสุดสำนักข่าวญี่ปุ่นรายงานว่าศาลแขวงเมืองนาระประเทศญี่ปุ่น มีคำสั่งให้ยกเลิกไต่สวนเป็นการชั่วคราวแก่นายยามากามิ ผู้ต้องหาคดีลอบสังหารนายชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันจันทร์นี้ตามเวลาท้องถิ่น พร้อมทั้งสั่งอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ศาลภายหลังได้รับแจ้งว่ามีวัตถุต้องสงสัยเป็นกระเป๋าใบหนึ่งถูกส่งมาที่ศาลก่อนที่จะเริ่มการพิจารณาคดี โดยนายยามากามิถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมอาวุธ ในคดีลอบสังหารด้วยอาวุธปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง ต่อนายกรัฐมนตรีอาเบะเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ซึ่งหากศาลพิจารณาแล้วว่าเขามีความผิดจริงตามข้อกล่าวหา ก็จะต้องถูกลงโทษประหารชีวิตทันที